สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเล่าหลอนอีกแล้วนะคะ และใน อี พี นี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจอมขมังเวท เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามรับฟังกันค่ะ เรื่องเล่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณต้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยในคืนหนึ่งคุณต้นได้ฝันว่า ได้เจอกับกลุ่มคนมากมายที่ถือมีดถืออาวุธ จ้องจะทำร้ายคุณต้น แล้วคุณต้นก็โดนรุมทำร้าย ในฝันตอนนั้นคุณต้นรู้สึกว่าตัวเองน่าจะไม่รอดในครั้งนี้ แล้วจู่ๆก็มีผู้ชายสูงอายุตัวใหญ่ โยนมีดเล่มหนึ่งให้คุณต้น พร้อมกับตะโกนขึ้นว่า เอานี่ไป แล้วท่องคาถาปลุกอาวุธของหลวงพ่อเดิมด้วย คุณต้นรับมีดมา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะท่องคาถาอย่างไร ชายคนนั้นจึงได้ท่องนำให้คุณต้นท่องตาม หลังจากท่องเสร็จชายคนนั้นได้ให้คุณต้นเอามีดไปฟันกลุ่มคนเหล่านั้นในฝัน จนกลุ่มคนเหล่านั้นหายไป ชายคนนั้นปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมถามคุณต้นว่า เป็นยังไงบ้าง มีดหมอของลุงเด็ดไหม แต่ในตอนนั้นคุณต้นไม่ได้สนใจเรื่องมีดเลย เอาแต่สงสัยว่าชายคนนั้นเป็นใครจึงได้ถามออกไป ชายคนนั้นตอบขึ้นว่า ลุงชื่อจัน ลองไปถามพ่อเองดูสิ คุณต้นเก็บความฝันนั้นมาหลายวัน จนถึงวันที่ได้ถามพ่อไปว่า ลุงจันนั้นเป็นใคร พ่อของคุณต้นจึงได้เล่าว่า ลุงจันคือพี่ชายคนโต เป็นลูกของปู่กับภรรยาคนแรก ตอนที่ลุงจันอายุได้ประมาณ ยี่สิบ แกได้ออกบวชไปอยู่ที่วัดในจังหวัดพัทลุง นาน แปดเก้า ปีแล้วจึงได้สึกออกมา ในวันที่ลุงจันกลับมาที่บ้าน ย่าก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติทำงานบ้านซักผ้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าตามความเชื่อโบราณแล้วห้ามตากผ้าตอนกลางคืน เพราะเชื่อว่าจะมีผีมาเอาไปเช็ดปาก ซึ่งในคืนนั้นที่ลุงจันกลับบ้านมา ย่าก็ได้ลืมเก็บผ้า และผ้านั้นจึงถูกตากข้ามคืน เช้าวันรุ่งขึ้นที่ผ้านั้นมีรอยเลอะและมีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างมาก พอลุงจันตื่นขึ้นมาจึงได้บอกให้พ่อคุณต้นไปต้มน้ำร้อน แล้วลุงจันก็เอาผ้านั้นโยนลงไปในน้ำเดือดๆ สักพักก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาที่บ้าน เธอร้องโอดครวญแล้วพูดขึ้นว่า พอได้แล้ว พอได้แล้ว เธอเจ็บปวดทรมานมากแล้ว แล้วลุงจันก็ได้หยิบมีดหมอขึ้นมากรีดลงไปที่พื้น ผู้หญิงคนนั้นก็กรีดร้องอย่างทรมานจนสลบไป และหลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ได้หายไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครเจอเธออีกเลย และไม่รู้ว่าเธอหายไปไหน หลังจากนั้นลุงจันก็เริ่มมีชื่อเสียงในด้านวิชาอาคม ระหว่างที่แกใช้ชีวิตอย่างปกติ ก็ได้ช่วยเหลือผู้คนไปด้วย ในเคสที่เกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณ หรือสิ่งลี้ลับมานานเป็นสิบปี จนกระทั่งวันหนึ่งที่มีเคสของเด็กผู้หญิงโดนผีเข้า ลุงจันเองก็ได้ไปช่วยจนสำเร็จ พอกลับมาบ้าน พ่อของคุณต้นก็ได้ถามถึงเคสนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ลุงจันแกก็ตอบว่า โอ้ยไม่มีอะไรหรอก แค่นี้สบายมาก พอคุยกันจบก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอตื่นเช้ามา ลุงจันก็พูดจาไม่รู้เรื่องไม่เป็นภาษาเหมือนคนเป็นบ้าเสียสติ ทุกคนในบ้านก็เริ่มหวาดกลัว ลุงจันมีอาการแบบนั้นอยู่หลายวัน จนมีอยู่วันหนึ่งอาการของลุงจันดีขึ้นเป็นปกติทุกอย่าง ในวันนั้นเองแกตื่นขึ้นมาพูดสั่งนั่นบอกนู่นนี่คล้ายสั่งเสีย และก็บอกกับทุกคนว่า เดี๋ยวแกจะไปแล้ว พอวันรุ่งขึ้น ลุงจันก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ทุกคนญาติพี่น้องจึงทำการส่งร่างของลุงจันไปยังโรงพยาบาล แต่ก็เกิดเรื่องแปลกและเป็นที่น่าสงสัยให้กับญาติพี่น้องรวมถึงหมอเองด้วย จริงๆแล้วลุงจันเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ แต่น้ำหนักตัวของลุงจันตอนนั้นกลับเบามาก จนเรียกได้ว่าแทบจะใช้คนเดียวในการยกร่างก็ยังได้ หมอที่สงสัยอย่างนั้นจึงได้ผ่าชันสูตรดู แล้วพบว่าภายในร่างของลุงจันไม่มีเครื่องในและกระดูกซี่โครงอยู่เลย ทุกคนในบรรดาพี่น้องจึงสันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจากเคสสุดท้ายที่ลุงจันไปช่วยเด็กผู้หญิงที่ถูกผีเข้า ซึ่งผีตนนั้นเป็นผีกระสือตนเดียวกับตนแรกที่ลุงจันปราบหลังจากสึกออกมา ผีตนนั้นน่าจะกลับมาแก้แค้น ไม่มีใครรู้ว่าลุงจันโดนผีกระสือตนนั้นเล่นงานตอนไหน อาจจะเป็นตอนที่ไปช่วยเด็กผู้หญิงคนนั้น หรือว่าจะเป็นตอนนอนหลับตอนกลางคืน หลังจากที่พ่อของคุณต้นได้เล่าเรื่องราวเรื่องนี้จนจบ ก็ได้ลุกขึ้นไปหยิบมีดหมอของลุงจันออกมา ซึ่งต้นจำได้ดีว่ามีดเล่มนั้นเป็นเล่มเดียวกับในฝันของต้นเอง ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องจอมขมังเวท ถ้าใครชอบคลิปหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเล่าหลอน แล้วก็พบกันใหม่เรื่องหลอนๆ อี พี หน้าค่ะ